โอเค อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า ผมเทวินมานะธัญญานะครับ เป็นเจ้าของอยู่ที่ Checkmate Horse Club นะครับ อาชีพหลักเลยก็คือเปิดโรงเรียนสอนขี่ม้า แล้วก็รับฝากม้ารวมถึงเป็นเทรนเนอร์ตั้งแต่ beginner จนไปถึงระดับนักกีฬาครับผม ในประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางครับ แรงบันดาลใจแต่เด็กเลย ผม มีความคิดว่าม้าบังคับยังไงเนี่ยเป็นความคิดที่ว่าเห็นคนอื่นขี่ม้าแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็พาเขาวิ่งได้ แล้วพาเขาเดินได้ มันเกิดจากเท่านี้จริงๆ แล้วหลังจากนั้นพอขี่ต่อไปก็เริ่มเห็นนักกีฬารุ่นพี่ๆเขาขี่กระโดดได้อะไรเงี้ยก็เริ่มอยากลองเรียนกระโดดดูเนี่ยครับนี่คือจุดเริ่มต้น เริ่มติดทีมชาติครั้งแรกอายุ สิบเจ็ด ครับ ปีนี้ผม สามสิบแปด แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือผันตัวมาเป็น ผู้ฝึกสอนครับผม เรื่องราวที่ประทับใจที่สุด ถ้าจะบอกว่าเป็นความชนะ ผมว่านักกีฬาทุกคนน่าจะประทับใจในความชนะมากที่สุด แต่สำหรับผมการที่เราส่งนักกีฬารุ่นน้อง ที่เราฝึกสอนที่แบบบางคนที่ไม่มีแววเลยอ่ะตั้งแต่เด็กวันหนึ่งประสบผลสำเร็จเนี่ยผมอันเนี้ยผมประทับใจมากที่สุด เหตุการณ์ที่ผิดหวัง เออสำหรับผมคือ การเข้าไปแข่งขันแล้ว แล้วเรามีความที่อยากจะเอาชนะมากเกินจนเราขี่แล้วม้าล้มลงไป แล้วเขาเจ็บอะครับ อันเนี้ยวันนั้นผมผิดหวังมากที่สุด เหตุการณ์นั้นน่าจะเป็น Thailand Championship Final สักปีหนึ่งอะ ผมจำไม่ได้แต่แต่แต่มันเป็นแบบ เครื่องสุดท้ายละ แค่เรากระโดดข้ามไปเนี่ยเราได้ละ แต่เราเราดันแบบต้อง speed ด้วยในในตอน jump off แล้วเราทำม้าล้ม ครับการแข่งขันที่รู้สึกประทับใจที่สุดก็คือ เอาเป็นว่าย้อนอดีตไปแล้วกันนะครับ ในครั้งแรกเลยที่ผมได้มีโอกาสไปแข่งที่เมืองนอกเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็คือประเทศเกาหลีใต้ คุณต้อม ดิษฐกรพันธภาคือเป็นคนพาผมไปนะครับ ด้วยว่ามันเป็นโอกาสมาถึงเรา เพราะว่าสมัยนั้นการที่จะเอานักกีฬาไปเมืองนอกก็คือตามแรงของการแข่งขันในเมืองไทยเพื่อที่จะคัดไปแล้วก็คือรุ่นพี่เขาไม่ไปถามจนมาถึงคิวผมผมก็เฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีของเราเราไป ในแมตช์นั้นผมได้ที่สามความภูมิใจที่สุดเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ได้ออกไป แข่งกับคนต่างชาติ แล้วบวกกับการจัดการค่อนข้างที่เรียกว่าได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีกรรมการสนามที่มีความรู้นะครับ บอกเราได้ชัดเจนว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้นะครับ ผมว่าตรงนี้ที่ผมประทับใจครับ นักกีฬาที่มีความหวังที่ที่อยู่กับผมถ้าพูดถึงคนที่เป็นในระดับทีมชาติก็มีน้องทราย นะครับ แล้วส่วนที่ไล่ๆลองลงมาก็จะเป็นน้องบัว คืออนาคตผมว่าถ้าเขายังซ้อมต่อก็น่าจะไปถึงในระดับทีมชาติเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอายุยังเด็ก แต่ด้วยในในอายุของเขาก็ทำความสูงได้ประมาณเมตรสิบเมตรยี่สิบนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่เพียงแต่จากที่จะโฟกัสเรื่องของตัวเอง ก็กลับกันแค่ว่าดูแลม้าให้นักกีฬาด้วย จากแต่ก่อนเราก็ดูแลแค่สี่ตัวเป็นหลัก แต่ตอนนี้ถ้านักกีฬาเรามีสิบคน เราก็จะต้องดูแลม้าให้เขาสิบคน รวมถึงปัจจุบันผมต้องดูแลม้ามากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีปัจจัยหลากหลาย ตัวช่วยที่ดีที่ให้ผมทำงานได้มากขึ้น คือการให้อาหารที่มีคุณภาพ และ Cavalor คือสิ่งที่ผมไว้ใจ